เอาไหม เล่นเกมมาเล่นเกมคุกกี้รัน เลยนะครับ
เอาใหม่เลย
แล้ว เนี่ย
เอาใหม่เลย
มา
มันมันแปลกๆอะเซฟไปคุยให้มันอย่าอายดิพูดดิว่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมคุกกี้รันนะครับ
นี่ครับผมจะมาเล่นคุกกี้รันนะครับ
โอ้ยเซฟก็เล่นใหม่ดี
เล่นกันเลยครับ
เฮ้ยไม่เอา
ไม่ เล่นกันของกันนะครับ โอเค อุ้ย ผิด กับ ตายแน่เลย อืมหัวใจอยู่ตรงหน้า ร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบร้อยพันหมื่นแสน นี่ครับ กับ คุกกี้นินจานะครับ ก็มันจะเก่งนิดนึงนะครับ ตอนนี้ มันก็เก่งอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เก่งเข้าตัวไอ้ไอ้อะไรมันจะมาผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็เคยมีนะครับตอนที่โทรศัพท์เก่าผมไม่รู้ครับ นี่ครับ ก็ ไปเรื่อยๆครับ แต่มันมีแต่มันเยอะแล้วก็คือตัวให้ครบหมดเลยนะครับ ถ้าตัวครบหมดนี่คือเก่งนะ เก่งที่สุดเลยนะ แต่ก็อยู่อันดับหนึ่งนะครับเพราะอันดับหนึ่งผมไม่มีเพื่อน นะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนนะครับ ก็ผมก็อยู่แบบเดียวเดียวได้อย่างนี้นะครับ และไปเชิญชมได้นะครับใน Minecraft ของผมนะครับ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสี่ หรือ ศูนย์จุดสาม นะครับ แต่ ศูนย์จุดสาม ผมยังไม่ได้ลงนะ เริ่มจากศูนย์จุดสิบสี่กับศูนย์จุดสิบเก้าครับ ส่วนคลิปนี้จะศูนย์จุดสิบสี่ถึงจะสั้นหน่อย มีช่วงปรับนะและจะช่วงขุดหินนะแล้วก็ช่วงฆ่าวัว ผมจำได้ โอ้โห ตัวต่อนะครับ ตุ๊บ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 ดึงจอเจ้าต่อ ครับช่วยช่วยกันเร็วไปชนไปดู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  นี่ครับ โอ้โหเกือบไม่ทันนะครับ โอ้โหตาย ทีเลย ฮ่าฮ่า วันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย